เต็มคาราเบลเปี้ยงไปหนึ่งยางไปแล้ว
ไม่ได้หรอกพี่มันเยอะว่ะ
ไปแล้วหนึ่งยาง
ไปไม่ถึงว่ะ ตำรวจชนด้วย
น่าจะไม่เอ๋อถ้ามันพูดแบบเนี้ยเกมกันเยอะ ประกาศกรมตำรวจเนื่องจากมีคดีอุ้มอำพรางเป็นจำนวนมาก ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำ ส่วนตัว15 นาทีสุดท้าย เปิดโหวตกันดีกว่าเปิดโหวตดีดาบเปิดโหวตดี เปิดโหวตดีไป
เป็นไงบ้างพี่เงียบจังอ่ะ
15 นาที เปิดบรรณาในเล่นกันดีกว่า
ฮัลโหล ไหวไหมอ่ะพี่ไม้ไหวไหม
เปิดโหวตดีเปิดโหวตดีเปิดโหวตดี
ตลอเยอะป่ะ พี่สุชา เออพี่ไปเล่นต่อได้ไหม เอามาต่อต่อเล่นต่อเล่นต่อเล่นไปเล่นไปพี่เล่นไป เนี่ยฟังพี่เบนซ์ดิฟังพี่เบนซ์ดิฟังพี่เบนซ์ดิ ผมเคสเก่า ผมคนเดียวมั้งเนี่ย ผมมาผมใกล้แล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะ
มึงมั่นใจขนาดนั้นหรอกูเหลือ14 นาทีน่ะ
เป็นไงบ้างพี่ ใครอุ้มมึงเนี่ยพี่ อุ้มเยอะเลยดิอุ้มเยอะเลยเหรอสวยสวย อยู่ไหนเขาอุ้มอยู่ที่ไหน ไม่แล้วเคสใหม่อุ้มอยู่ไหน เคสใหม่อุ้มอยู่ไหนพี่ดึงให้ผมได้ปะ ผมคนเดียว โคพี่โค
เฮ้ยเพื่อนกูมาแล้ว
เพื่อนมันมานะพี่เพื่อนมันมาหาผมนะพี่ เพื่อนมาหาผมนะพี่
แล้วตำรวจแล้ววะ อ้าว
โคเคนพี่
แล้วตำรวจมาแล้วอะเด
เยอะเลยไอ้เหี้ย โคเคนโคเคน
แล้วตำรวจมาแล้วอะเด10มาแล้วอะเด 12 นาที
โคเคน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 
มาแล้วอะเด
เออ ลงอุตสาหกรรมไม้อุตสาหกรรมใหม่ ได้พี่ได้ได้ ได้ผมจะพยายามพี่จะพยายามจะพยายาม ได้พี่ได้ได้พี่ เร็วๆหน่อยปะ อ๋อทั้งเฮีย อืม ได้ โอ้โหย
มาแล้วอะเด
เต็มเต็มพี่เต็ม
เฮียเต็มคาราเบลเปี้ยงไปหนึ่งยางไปแล้ว
ไม่ได้หรอกพี่มันเยอะว่ะ
ไปแล้วหนึ่งยาง
ไปไม่ถึงว่ะ ตำรวจชนด้วย
สองยางไปแล้ว เอาแล้วดิครับสองยางไปแล้ว
โหโดดไม่ได้ว่ะเฮียตกสองล้อแล้ว
ไปแล้วสองล้ออย่างแม่นไอ้เหี้ย
โอเคนะ
ยังไปได้อยู่ยังพยายามอยู่ยังพยายามอยู่
หนึ่งล้อพี่
11 นาที
ไม่รู้แต่น้อยอ่ะ
เปี้ยง เอาเหินมาอย่างนี้ตำรวจก็สอยยางอะดิเปี้ยงอีกยางหนึ่ง
ถาม
โอ้โห อย่างแม่นไปแล้วสามยางไปไม่ไปแล้วรถ
ตำรวจ โหเฮีย
เพื่อนมาชนเรียบร้อย
ไปไม่ขึ้นว่ะรถแม่ง
กำลังจะแตกอีกยางกำลังจะแตกยาง กำลังจะแตกยางแตกยางหรือเปล่า แตกยางเป้าเปี้ยง
เส้นเลยอ่ะเส้นโคเคนเลยพี่ ทาง
แตกไหมแตกไหม อุ้ยไม่โดน โดนไหมโดนไหม ไม่โดน เหินมาตำรวจล่อไป
ใช่พี่แต่ว่าตรงนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงอ่ะไม่ใช่ยอดอ่ะ ผมม้วนอยู่ม้วนอยู่
แตกอีกอย่างแล้วโดนชนแล้ว โดนชนแล้วโดนล่วงแล้วอย่างไวครับโอ้โห ไอ้เหี้ย กูก็รอดเหมือนเดิมนะฮะ มีหมอบ้างไหม ขอหมอหน่อยครับอาหารหมด โอ้โหเหี้ยเป็นหมอแล้วเป็นผู้พิทักษ์ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งไอ้สัตว์ บอกเลย อย่าเฮ้อกับคุณครับคุณตำรวจ
กระเป๋า 471ครับ
แต่บิลครับ
โอเค
เหลือโคเคน
กูรอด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 
รอดหมดรอดหมดรอดหมด
แล้วหมดแล้วหมดทุกเคสแล้ว
สวยสวยหมดหมด
จ้าสวยจ้าสวยจ้า
เนี่ย
กระจอกจังวะไอ้เหี้ยไอ้พวกหมาไอ้สัตว์
ใครว่างครับ
เหี้ย
ปากซิ่งจัดปากซิ่งจัด
อย่างนี้มึงไม่ให้หมอไปส่งจืด
ตอนแรกกูอ่ะเล่นเงียบๆแต่พอมันด่าเราเท่านั้นแหละไอ้สัตว์
รออะไรอ่ะครับลุงแม่งปากอย่างซิ่งอ่ะ
ปากซิ่งยิบหายอ่ะ
เราบอกว่าจัดให้เลย
มันเม้มด่าลุงด้วย
แจกไฮไลท์
เออ
มึงพากูแจกไฮไลท์เนี่ยไอ้เวน
ด่าลุงว่าอะไรอ่ะ
รอดแล้วครับผม
ไอ้หำใหญ่มันด่ากูอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันชมหรือเปล่าลุงคนนั้นอ่ะ
เออมันด่าทำไมวะน่ะมันจี้ปมมันน่ะเพราะตัวเองหำเล็กไงด่าหำใหญ่
ไม่พี่อยู่
ไอ้เหี้ยหมอแม่งยังโหดอ่ะหมอแม่งโหดกว่าตำรวจอีกไอ้เหี้ยตีกูบอกให้
เทล่าคัน
แม่งทั้งยิงทั้งชุบทั้งอุ้มทั้งช่วยอ่ะไอ้เหี้ย
เหล็กนครบาลช่วยจานพิงหน่อย
ตรงไหนวะนะคุณเด็กนครบาลอ่ะ
เหล็กครับตรงที่รถดูดอ่ะ
ดูดเหล็กกันจะตรงไหนล่ะ
ดูดเหล็กตรงไหนวะนครบาลอ่ะ
พี่ตีทะเลทรายหน้าคุก
ปั๊มเสาร์อาทิตย์
เลยปั๊มเสาร์อาทิตย์ไปครับ
ไอ้เหี้ยเพื่อนอยู่ในเมืองไอ้สัตว์
หาคนที่อยู่ใกล้เนาะ
เขาออกไปหมดเลยไอ้เหี้ยใครอยู่ใกล้วะน่ะไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะคุณพิงค์อ่ะอ๋อ
ช่วยเพื่อนดิทำอะไรอ่ะ
ไงไอ้ทหารน่ะ
ผมว่ามีเรื่องแล้วเดี๋ยวมีเรื่อง
ไปช่วยลุงครับป้าตี
ขอบคุณครับ
ไอ้นรอนเลย
คือแล้วที่พูดกันมาตอนนี้
มาหน่อยตรงบ้านแถวปั๊ม
ทางนี้กำลังไป
เพื่อนมาเติม
ได้เลย
เปิดเพื่อนมาเติม
ไอ8อยู่ตรงภูทรเนี่ยอยู่ตรงทะเลทรายเนี่ยไอ8
ช่วยหน่อย
น้องเมืองมาเลยนะ
พี่อย่าเพิ่งวอกแวกพี่ไปช่วยจานก่อน
ไปพี่ในเมืองกำลังไปพี่
บ้านเก่าเรา
ฟาเตส
ยุคนู้นเลย บ้านตรงปั๊มเสาร์อาทิตย์อ่ะบ้านเก่าเราเขาโคเคนอ่ะ
มีด้วยเหรอวะบ้านเก่าเราเขาโคเคนอ่ะ
บ้านเก่าเราเขาโคเคน
บ้านที่อะไรวะเขาโคเคนวะอ๋อไอ้บ้านแตกๆอ่ะอ๋อบ้านแตกๆบ้านชลาใช่ป่ะ
ใช่บ้านกังๆอ่ะลุง
อ๋อบ้านชลา
แบบ
เหี้ย แต่เก่าไอ้นี่เก่าอยู่ไม่ได้อ่ะ
เก่าโคตรอ่ะ
คือบ้านหลังแรกใช่ป่ะบ้านหลังแรกที่ประมูล3หลังใช่ไหม
อันสามหลังแย่งกันแทบตายอ่ะ
เกิดไม่ทันพี่เกิดไม่ทันเอาใหม่พี่
ทันนี่เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันไม่ไหวเลยนะไม่ไหว
ว่ามาเติมเรื่อง
เป็นโรงไอ้เนี่ยที่เก็บส้มอ่ะ
ไปก็ไป
เติมกล่องก่อน
บ้านก่อนที่จะเป็นบ้านในนั่น
เป็นคอกหมูล้างไงตา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อันไบเกอร์อ่ะ
ปืนตายแน่แต่ปืนยังไม่รู้
ไหนนะอยู่ตรงไหนนะ
ประชุมมาแล้วประชุม
7 บาท7 บาทพี่ไอ้เหี้ยหอประชุม7 บาท
เกิดไม่ทันอีกกู
แล้วพี่มาปั๊มนี่แล้วกันพี่มาปั๊มเสาร์อาทิตย์อ่ะแล้วพี่ค่อยมาขับวนหา
ที่ประชุม7 บาทอ่ะคือไปกูมาได้เจอ
อยู่ใกล้ๆปั๊มเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ไทยแคนอ่ะ
ปั๊มเสาร์อาทิตย์เจอเลย
อีบอร์ดจุดโคตรคนแก่
พี่อาร์ตปะเนี่ย
ใช่หรือว่าไง
ขอกาแฟสเปรย์อาหารใน กาแฟกับสเปรย์อะพี่มีปะ
มีเลข
เลข1432ครับพี่ขอบคุณครับ อุ้ยเดือดจังอ่ะพี่ตีกันอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเพิ่งมาเนี่ย
สเปรย์มีป่ะพี่สเปรย์
สเปรย์ด้วยเหรอ
ขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยคนมันเยอะอะไรขนาดนี้วะไอ้สัตว์